นี่คือชายไร้บ้านคนหนึ่งที่บอกว่าตัวเองเป็นพระเจ้า แล้วเขาก็เข้าไปเตือนครอบครัวหนึ่งว่าอย่าขับรถต่อไปนะ ไม่งั้นตุยเย่ทั้งครอบครัวแน่ ครอบครัวนี้แน่นอนต้องคิดว่าตาแก่คนนี้เป็นคนบ้าแน่นอน แต่หลังจากที่เขาขับรถเลยคุณลุงคนนี้ไปได้แค่เพียงแป๊บเดียว ครอบครัวนี้ก็ได้ประสบอุบัติเหตุจนตุยเย่ทั้งครอบครัว นี่คือเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะมาก แต่ที่น่าสนใจคือผัวเมียบ้านเนี่ยค่อนข้างจะระหองระแหงกันนิดนึง เพราะว่าวันดีคืนดีค่ะผัวในบ้านนี้ไปเจอข้อความในโทรศัพท์เมียตัวเอง เป็นข้อความของเจ้านายที่ส่งมาบอกว่าคืนนี้เป็นคืนที่ดีที่สุดเลยจุบจุบตอนนั้นนะคะผัวก็คิดว่าหรือว่าเมียเราจะโดนเจ้านายกินไปเป็นที่เรียบร้อย เขาพยายามจะพูดทุกวิถีทางกดดันทุกวิถีทางให้เมียของเขายอมรับแต่เมียก็ปฏิเสธแล้วก็บอกว่าคืนนั้นมันไม่มีอะไร จนคืนนั้นค่ะทุกคนครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่มากๆ ในเวลามื้อค่ำก็จะมีคนในครอบครัวนั่งกันเยอะ ผู้ชายคนนี้ก็พูดกดดันเมียตัวเองสารพัดให้ยอมรับจนในที่สุดเมียก็คือเหมือนไม่ไหวแล้วเมียก็เลยบอกว่าใช่คืนนั้นฉันไปเย่ๆกับเจ้านายมาจริงๆแล้วมันก็มีความสุขมากๆก่อนที่นางจะเดินออกไปจากโต๊ะอาหารผู้ชายคนนั้นบอกเห็นไหมล่ะผมว่าแล้วบ้านนี้เป็นอะไรกันเรื่องพีคกว่านั้นคืออะไรรู้ปะอยู่ๆค่ะมันก็มีชายแก่ไร้บ้านคนหนึ่งมาเคาะประตูบ้านของคนพวกนี้แล้วก็บุกเข้ามาในบ้านชายไร้บ้านคนนี้เนี่ยก็บอกว่าเขาเป็นพระเจ้านะแน่นอนค่ะคนในครอบครัวนี้ไม่มีทางเชื่อ ก่อนที่เขาจะพูดหลอกล่อชายไร้บ้านคนนี้ว่าถ้าเป็นพระเจ้าจริงๆทำอะไรให้ดูสักอย่างหนึ่งสิอะไรก็ได้ที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่านี่คือพระเจ้าจริงๆตอนนั้นตาแก่คนนี้ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันจะทำให้คนในบ้านหลังนี้เนี่ยตุเย่ไปสักคนหนึ่งแล้วก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาให้ดู หลังจากพูดจบค่ะคุณตาในครอบครัวบ้านหลังนี้ก็ได้ตุยเย่สลบเหมือดไปที่พื้นก่อนที่เขาจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ครอบครัวนี้คิดว่าไอ้หรือว่าชายไร้บ้านคนนี้จะเป็นพระเจ้าจริงๆ นี่ยังพีคไม่หยุดเพราะว่าชายไร้บ้านคนนี้บอกว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยโลกจะถึงกาลอวสานทุกอย่างจะกลับมาเป็นศูนย์และเขาคือพระเจ้าเขาจะเลือกเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยให้เหลือเพียงแค่2คนเท่านั้นทั้งโลกซึ่งเขาจะให้คนในครอบครัวนี้เนี่ยเป็นคนเลือกว่า2คนนั้นคือใครโดยเขียนไว้ในสมุดโน้ตของพระเจ้าที่เขามีนี่แหละซึ่งคนครอบครัวนี้ก็เริ่มคุยกันแล้วก็งงว่าแล้วทำไมต้องเป็นครอบครัวนี้ล่ะพระเจ้าบอกก็ฉันพอใจให้เป็นครอบครัวนี้ก็แค่นั้นและแน่นอนว่าการเขียนชื่อไปในสมุดของพระเจ้าจะเขียนชื่อตัวเองก็ได้จะเขียนชื่อใครบนโลกนี้ก็ได้ที่มีความรู้สึกว่าฉันอยากให้2คนนี้เนี่ยรอดนะแล้วก็สืบเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่อไป ครอบครัวนี้ก็เริ่มคุยกันค่ะว่าจะให้ใครรอดดีให้พ่อไหมพ่อรอดพ่อก็แก่แล้วแล้วยังไงต่อจนในที่สุดอีผัวเมียวางแผนเราก็แอบคิวชายไร้บ้านหรือว่าคิวพระเจ้าปะทุกคนจะได้รอดตอนนั้นทั้งคู่เลยได้วางยาลงไปในน้ำให้พระเจ้าได้ดื่มอีตาแก่คนนั้นพอดื่มเข้าไปปุ๊บก็สลบเหมือดไปเลยก่อนที่ทั้งคู่ก็ได้คุยกันว่าจะทำยังไงต่ออีกคนเมียก็บอกว่าฝึบหัวมันไปเลยก่อนที่ชายไร้บ้านคนนั้นจะตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆฉันไม่ใช่พระเจ้าฉันเป็นคนบ้าไม่งั้นฉันจะมีเลือดเนื้อได้ยังไงไม่เชื่อดูบัตรประชาชนฉันก็ได้แต่อีเมียก็บอกว่าพระเยซูก็มีเลือดเนื้อเหมือนกันทีนี้ไม่ว่าชายไร้บ้านจะขอร้องยังไงอีผัวเมียคู่นี้เริ่มไม่ฟังจนชายไร้บ้านฟิวขาดแล้วก็พูดว่ากูนี่แหละคือพระเจ้าก่อนที่เมียบ้านนี้จะฟิวขาดเหมือนกันแล้วก็จัดการฉึบคอของชายไร้บ้านคนนั้นขาดเป็น2ท่อนเลยคนเป็นผัวค่ะไป รื้อตัวของคนไร้บ้านแล้วก็พบว่าอ้าวคนไร้บ้านมีบัตรประชาชนจริง ๆ ด้วย อีเมียก็บอกว่าไม่รู้แหละไม่รู้ว่าเป็นพระเจ้าจริงๆไหมมารอดูกันว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อจำชื่อเรื่องไม่ได้หาชื่อเรื่องพยายามแล้วก็หาไม่ได้เอาเป็นว่าใครคุ้นๆว่ามันชื่อเรื่องอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนใครอยากรู้ตอนจบพิซซ่า spoil ไปใกล้จบแล้วเดี๋ยวจะแอบพิมพ์ตอนจบไว้ในคอมเมนต์เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากรู้ไม่ต้องอ่านเมนต์ก็ได้นะ ไปหาดูกันเองใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกัน